To strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man. Now I'm teaching the game, a veteran, better than.
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
คุณกำลังตีป้อมหลอนๆกับ ROV
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เวทสอง
หากเจ้าไม่หนักแน่นจิตใจก็จะไขว้เขว
เป็นการทดสอบแคดี้กู เออสวยสวย มันจะได้ระวังหน่อย อาดูอินพี่ถือดาบเลยพี่มีหมายจอเท่จัดเออ
ใครล่วงเกิน
จริงจริงจริงอยากได้อะ ตอนนั้นไม่ซื้อคิดว่ามันแพงไงพอกูมาสุ่ม skin ทันจิโร่อันนั้นดูเบาดูบางไปเลย ไม่มีฟิกว่ะ
เอช พี เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
มันมามันมา โอ้ แรงแรงแรง
ข้าไร้ความปราณี หาใช่ความรู้สึก
First blood defeated.
ใจเย็นเย็นฟาร์มก่อน damage ไม่ถึง ฟาร์มเยอะฟาร์มเยอะ เอาใหม่เอาใหม่
An enemy has been
สวย
เอช พี เหลือน้อยแล้ว
defeated.
กลับบ้านก่อน
ฟาร์มด้วย
ข้าจะใช้เลือดของเจ้า
โอ้แม่งโลยับเลยวะเลือด
ล้างคิว
You have defeated an enemy.
เจ๋งแจ๋ว
โอ้กูโดนอะไรวะเนี่ย
จงเผชิญหน้ากับข้า
Double kill.
สตันยับเลย ทำไมมันดวงดีจังวะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แม่ง
มีเพียงผู้ที่เคยสัมผัสความตาย ที่จะก้าวข้ามมันไปได้
มันจะเอากูตายแล้วเนี่ย
ถอย ฝากดูแลป้อมด้วย ระวังพุ่มไม้ด้วย หากเจ้าไม่หนักแน่นจิตใจก็จะไขว้เขว
เฮ้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี รวมตัว รวมตัว
สวย
An ally has been defeated.
ถอย
An enemy has been defeated.
ใครล่วงเกินข้า ผู้นั้นต้องตาย ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อืม ไปไม่ทัน
Defeated.
เสียงคำรามแห่งสงครามนำพาข้า
มันไปละมันไปกลางแล้ว
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยมันอยู่วัว
An enemy has been defeated.
โหดเกิน ข้าจะใช้เลือดของเจ้ามาชำระล้างเคียว มีเพียงผู้ที่เคยสัมผัสความตายเท่านั้น
บนสองบนสอง
ที่จะก้าวข้ามมันไปได้ ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เชี่ยฟิวไป ฟิวไป
ถอย ข้าไร้ความปราณี หาใช่ความรู้สึก รวมตัว
กูไม่มีฟิกไปเยอะ อืมครับ
Been defeated. An ally has been defeated. An ally has been defeated.
เรียบร้อย รีบฟาร์มรีบฟาร์ม ไม่ได้จะบวกอะเมื่อกี้มันก็
ป้อมเลนกลางของ
ไม่ต้องเข้าแล้วไม่ต้องเข้าแล้ว
ถูกโจมตี
ฟาร์มอย่างเดียวฟาร์มอย่างเดียว หาฟาร์มอย่างเดียวเลย ไม่ต้องบวกแล้ว
Your tower has been destroyed. Enemy ultimate.
จิตใจก็จะไขว้เขว ถอย ถอย
มันไม่กลัวเลยอะไอ้เหี้ยมันเปรี้ยวจัดเลย โอ้
You have been defeated.
โหมันเอาเยอะว่ะ มันลำได้นานอ่ะพี่ว่าได้เปรียบเลย ซิวมันเอาไม่ลงหรอกแต่อันติมันเอาไม่ลงพี่ว่า พวกนิมิเชอร์พวกอะไรเงี้ย ต้องจัด อ๋อไอ้เหี้ยไม่เอาว่ะเพื่อน โอ้โห โอ้แรดไม่เอาไอ้เหี้ยกูงงว่ะ มันจะตายแล้วไม่เอาต่อยทีเดียวก็ตายแล้วเมื่อกี้เนี่ย โอ้กูเซ็งชิบหาย เมื่อกี้ ตามมาต่อยธรรมดาก็ได้มึงไม่ต้องสกง skill สวัสดีครับ เอาให้ เมื่อกี้เข้าให้มันจะตายแหละปล่อยมันรอดไปได้ไงวะ
Enemy onslaught.
คอเลน
มีเพียงผู้ที่เคยสัมผัสความตายเท่านั้นที่จะก้าวข้ามมันไปได้
ไม่มีทรงเลยคอเลนกู โอ้แครี่กูสงสาร
Your team has destroyed a tower.
กูว่าเปลี่ยนออกจากล้างกูเปลี่ยนเป็นไอ้นี่ดีกว่าวะฮิวอ่ะกูน่าจะ work กว่าวะ เพื่อนต้องการใช้เลือด ซิลเบิร์ดไม่น่าตาย
ข้าจะใช้เลือดของเจ้ามาชำระล้าง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้นี่หลุดเดียว ไป ไม่ถึงวะ ฮิวฮิวอยู่ฮิวอยู่ โอ้โหเฮีย
Defeated.
กูนี่มันจะทำยังไงไปใหญ่อะไอ้เฮียเรียวม้าแรงตัวเดียวเลยตอนเนี้ย
Ally has
ปัญหาเรียวม้าเลย
defeated.
แม่งแรงแบบแรงเฮี้ยๆเลย เนี่ยแรงมาล่ะดูดิ พวกก่อไฟแล้วไม่ยังแรงอ่ะ แม่งยืนค้ำเลยอ่ะดูดิ มันออก damage ล้วนด้วยนะ เหี้ยอะไรสัตว์ อย่าเอ๋อสัตว์อย่าเอ๋ออย่าเอ๋ออย่าเอ๋อสัตว์อย่าเอ๋อเหี้ย ตายดิควาย
Enemy has been defeated.
<laughs> กูด่าให้ด้วยแกกูตึง
Been defeated.
<laughs> จะมาโชว์ยืนตึงยืนก๊อต ไอ้เหี้ยอาวิว
เราชนะได้นะ
นี่ไงโดนไปดิจะมาทรงแอคไง มวยมันอะไรของมันไม่รู้ไอ้เหี้ย damage ขาดไม่เติมให้อะ เอ้ยเหี้ยทำเป็นยืนแอคไง แล้ววิกูมาแล้ว อ๋อโอเค ไอ้ไหวไหมเนี่ย
Ally has been defeated.
พี่มีพี่มีพี่มีดึง ใบมีใบมีใบ มีใบ ไหวไหมเนี่ยสบาย มันหมดแล้วมันหมดแล้ว เออ
An enemy has been defeated.
มาดิต่อดิ เหี้ย ระวังระวังระวังอีกกี้อีกกี้ กี้แรง
Your tower has been destroyed.
ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน เดี๋ยวคนละพักเพื่อลาวิวเว้ยลาวิวมีทรงตอนเนี้ยหน้ายืนให้หน่อยเหี้ย ไม่ใช่เล่นไม่เอาหาเลย มา ไอ้โดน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 เรียวมะโดนเรียวมะเอาเอาเรียวมะเอาเรียวมะใส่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 ยี่นี่แอคยี่นี่แอคโดนกูนี่แอคไอ้สัตว์นี่โดนกูไป
Defeated an enemy.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
นี่โดนกูไปเอาแรดกูอีกแล้วใครโทรเข้าอีกปะเนี่ย <laughs> อย่าเอ้ย ไอ้ยี่นี่ ถ้าปากความ เฮ้ยโดน ฮิวฮิว ลำเลยลำเลยลำเลย จะโดน
You have been defeated.
ไหวปะเนี่ย
Enemy onslaught.
ฟอเรนกูฟอเรนกูเฉิดเอ้ยฟอเรนกูเฉิดว่ะเฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ เยอะ
An ally has been defeated.
แพ้ปะน่ะ เอาเหี้ยรถถังเข้าด้วย ตายคนเดียวอ่ะไม่เอาเพื่อนเลยจักบาท เล่นกับเพื่อนดีวะ เหี้ยตายเดี่ยวตลอด เล่นกับเพื่อน เอาแยะเอาแยะ ให้มันไปไอ้เหี้ย
ข้าจะใช้เลือดของเจ้ามาชำระล้
ลาวิวเราของมาแล้วตันแล้วจะตันแล้ว
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เฮ้ยอีกตัวโดน
โจมตี
เดี๋ยวเดี๋ยว มันมีสแต็กบนหัว เอ้าเฮ้ยน้องใจเย็นดิหลุดเดียวอย่าหลุดเดียวใจเย็นใจเย็น
ถอย
โห อย่าเพิ่งรีบลำดิเดี๋ยวพี่เปิดให้ก่อน ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เนี่ยมาดิใบแล้วใบแล้วดิไปแล้วเพื่อนมาหน่อยเฮ้ย ไอ้เหี้ยเพื่อนไปไหนหมดวะ เออลาวิวยิงอยู่ลาวิวยิงอยู่ ลาวิวยิงอยู่ สวย เออ อุ้ย เออรู้อยู่ไหวน้อง วาเลนไม่ตัดเลือดให้หน่อยวะ ว่าตัดเลือดน่าจะดึงโหดกว่านี้ เออ
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
ไอ้ เหี้ยเรือม้าแรงชิบหาย อีเกือบเกือบเกือบ แรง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  อย่าเพิ่งเข้าด้วย ตัวตาเนี่ยพี่บอกเลย มึงเอาเรียวม้าลงปะล่ะเรียวม้าแรง ดักเรียวม้าเรียวม้าจับเปรี้ยวด้วย
ถอย ช่วยดู ลาวิล
เอาคิวเอาคลิปก่อน
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เอาเรียวม้าใบเอาเอาหน่อยเว้ย โอ้โหแรงชิบหายลาวิวฟิวลาวิวฟิว ลาวิวฟิวลาวิวฟิวปีจัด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 โอ้โห สวยสวยสวยโถมเลยโถมเลย
An enemy has been defeated.
ตามตามพอเลยลำนำนี่ไงสวยดิเจอคอมโบลำเข้าไป จะไปไหวกับเราได้ยังไง
Your team has destroyed a tower. Your
เฮียลาวิวเอาเอารับงานจบมัน
ถอย
เชียลาวิวกูเอาจัด
ถอย
เชียลาวิวกู ลาวิวกูสุดจัด สวยสวยสวยเฮียชิบหายแล้ว ทันมั้ยน่ะทันมั้ยน่ะ นี่ไง นี่ไง ความมั่นใจมันมาเกิน อาณาเล่นด้วย ไปกินข้าวก่อนนะ ไปดูดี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 ว่าน่ากลัว เฮียเพื่อนมึงมั่นใจเกินไปว่ะอย่าไปโยนดิ
ถอย
มึงไม่ต้องตัดแล้วมั้งพอเล่นเนี่ยกูตัดให้เนี่ยกูตัดแล้ว
ข้าจะใช้เลือดของเจ้ามาชำระล้างเคียว
ลาวิวเปรี้ยวจัดเลย ผมไปดูคนเดียวนะ ไปมาแล้วเหรอ แรดแรดแรดไอ้เหี้ย จิตใจมึงทำด้วยอะไรมึงไปต่อยเอามาเนี่ย
ล่วงเกิน
เหี้ยจะรั่ว แค่พก skill สองก็พอแล้วมึงจะไปใส่ทำไม skill คีบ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 
หากเจ้าไม่
มันอยู่ขวาว่ะ
ใจก็จะ
ผมขวาเลยเรือไม้อยู่นี่เรือไม้อยู่หู โอ้แรงแรงแรง ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวไม้อยู่ขวา ถอยถอยก่อนถอยก่อน position เราเสียเปรียบ มันเป็นคือมันเป็นคืออาจจะติดคือได้อาจจะพลาด ขนาดไปดูกับเพื่อนผมยังปิดตาเกินครึ่งเรื่อง คนเดียวดึกๆได้ feel ใช่
ข้าไร้ความปราณี หาใช่ความ
เฮ้ยน้องกลับมาก่อนเฮ้ยมันอยู่แถวนี้ โอ้โหไม่น่าไป ไม่น่าไป
An ally has been defeated.
ไปลึก เกิน
มีเพียงผู้ที่เคยสัมผัสความตายเท่านั้น ถอย ก้าวข้ามมันไปได้
ได้อยู่คลิปสูงอยู่ไม่ต้องไปลึกเกินมันไม่ได้ไม่ผ่าน
ถอย
ให้เราอยู่ ตาย
An enemy has been defeated.
ไปละไปละ ไป
Double kill.
ฟรีละกูฟรีละฟรีละ
Your team has destroyed a tower.
ไว้ ไป คนใดทิ้งแผ่นดิน
Ultimate.
ผมเลย กลางกลาง ไอ้ล่างเข้าอ่ะ ล่างเข้าคนหนึ่ง
เลน Dark ระวังด้วย
เชี่ยรถถังชนะปะเนี่ย จบได้ปะ ทันอยู่ปะ
โจมตีบ้านศัตรูเลย
กันกันคีบกันคีบ กันคีบก่อนกันคีบกันคีบ
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
ตีป้อมตีป้อม ตีป้อมดิ ตีป้อมเออสวย เออเป้าหมายชัดเจน ไม่น่าพระเองไม่น่าไปตายเมื่อกี้มันลึกเกิน เคลียร์แค่ ก่อนถึงแม่น้ำก็พอแล้วอันนั้นลึกไปโดนฆ่าตาย ไม่รู้อยู่มันมันจะดักฆ่าเรา พลาดคือจบเลยเมื่อกี้ดีแล้วเราเราเล่นกันใน แล้วแม่งพลาดเนี่ยเมื่อกี้โดนกูใบไปเชี่ยโคตรดีว่ะของดีว่ะตัวเนี้ย ตัวนี้ของโคตรดีอะ ไปเล่นดูอย่างโกง แต่พี่ว่ามันต้องลด cooldown เยอะๆเลยตัวเนี้ย อันดับหนึ่งว่ะน้องโอ้ยสงสัยจะได้คลิปว่ะคลิปนี้ ไม่รู้อ่ะ มันมีหลายตัวให้เล่นไงเราก็เล่นแต่ตัวเดิมๆไง เอ็ม วี พี ไปแค่นั้นแหละเออ รู้มือ พอเล่นบอกเดี๋ยวออกตัดเลือดให้กูยังไม่เห็นตัดเลือดอ่ะมันแสดงว่ามันเห็นพี่ออกมั้ง กูออกให้เป็นไง เราบอกรอก่อนรอก่อนรอปีไหนวะ